ในปัจจุบันเนี่ยการส่องกล้องมะเร็งลำไส้ใหญ่ถือเป็นการส่องกล้องมาตรฐานค่ะที่ช่วยในการวินิจฉัยและสามารถตัดชิ้นเนื้อเพื่อทำการวินิจฉัยเบื้องต้นได้เลยดังนั้นถ้าเกิดวิธีการตรวจอื่นๆยกตัวอย่างเช่นตรวจเลือดแฝงในอุจจาระหรือว่าการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อาจจะไม่สามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนไข้มีติ่งเนื้อไหมในปัจจุบันเรามีการส่องกล้องแบบปกติซึ่งจริงๆแบบปกติก็จะเป็นกล้องที่ใช้เทคนิคพิเศษอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงมี High Resolution อยู่แล้วแต่การเพิ่มเติมของตัว เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence เข้ามาเนี่ยมันจะช่วยในการมองหาติ่งเนื้อที่คุณหมอที่ส่องกล้องอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะมีการบดบังด้วยอุจจาระหรือว่าเมือกเคลือบอื่นๆทำให้การส่องกล้องโดยรวมมีประสิทธิภาพเยอะขึ้นเท่าการศึกษาที่มีมานะคะก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าเทียบกับการส่องกล้องความละเอียดสูงแบบปกติค่ะทางบุคลากรที่จะมีความเชี่ยวชาญในการใช้ เอ ไอ นะคะก็จะเป็นบุคลากรที่ได้รับการอบรมได้รับการอบรมจากทางโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นที่เรามี collaboration ทุกวันนี้ที่สมิติเวชอะค่ะเราก็มีการใช้ตัว เอ ไอ ในคนไข้เกือบทุกรายและในการช่วยในการหาเรื่องของติ่งเนื้อค่ะข้อดีของการส่องด้วย เอ ไอ ก็จะช่วยตรวจเจอติ่งเนื้อที่บางทีแล้วคุณหมออาจจะมองไม่เห็นหรือมองพลาดไปอย่างที่สองคือเป็นการ recheck ว่าเรามีผิดพลาดหรือมีหลุดติ่งเนื้อตรงไหนไหมค่ะก็จะเป็นการช่วยให้คนไข้ได้รับประโยชน์และประสิทธิภาพในการส่องกล้องมากที่สุดเท่าที่ทราบนะคะก็จะมีบางโรงเรียนแพทย์ที่มีเครื่องนี้ใช้แต่ว่าก็ยังไม่ได้แพร่หลายในปัจจุบันนะคะส่วนแล้วที่เราที่สมิติเวชสุขุมวิทเองก็เริ่มนำเข้ามาใช้แล้วในทุกเคสเอ่อการเตรียมตัวก่อนส่องกล้องลำไส้ใหญ่ก็เตรียมตัวแบบปกติค่ะเหมือนทั่วไปที่ส่องกล้องด้วยกล้องความละเอียดสูงทั่วไปเพียงแต่ว่าการที่จะตรวจด้วย เอ ไอ จะต้องทำให้ลำไส้สะอาดกว่าปกติมากขึ้นเนื่องจากว่าถ้ามีอุจจาระเคลือบหรือเมือกเคลือบอาจจะทำให้เครื่องมันร้องโดยที่เป็นผลบวกลวงได้ก็คือตรวจเจอติ่งเนื้อแต่ว่าอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดหรือว่าจะเป็นติ่งเนื้อที่ไม่แท้จริงดังนั้นการเตรียมลำไส้อย่างดีก็จะช่วยในการส่องกล้องแบบใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะในปัจจุบันยังไม่มีวิธีไหนที่เทียบเคียงกับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่แบบปกติได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้เช่นอายุเยอะมากๆมีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะการส่องกล้องนั้นมีความเสี่ยงมากกว่าเราอาจจะมีวิธีอื่นเช่นการทำ ซี ที โดยการสวนอุจจาระค่ะมันก็จะช่วยให้เห็นรายละเอียดมากขึ้นแต่ว่าข้อด้อยก็คือจะไม่สามารถตัดชิ้นเนื้อได้ไม่สามารถตัดติ่งเนื้อออกมาดูได้ค่ะ
ยิ่งอยู่บ้านยิ่งต้องปกป้องเป็นพิเศษ ให้อัลลี่ดูแลคนที่คุณรักด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม สบู่เหลวล้างมือเลมอนจากอัลลี่ล้างได้บ่อยเท่าที่ต้องการ กลิ่นเลมอนอ่อนโยนต่อผิว สอง ขวดจากปกติ เจ็ดร้อยสามสิบ บาท ลดเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษแถมฟรีขนาดพกพาอีก หนึ่ง ขวด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก แปด หก แปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัลลี่